อะไร
ฮะ
ไม่ขายของขายกระเป๋ากระเป๋วเหรอวันนี้น่ะ
ค่ะแล้วจะไปธุระกับพี่เน่งอยู่ว่าจะไปอาบน้ำก็
อ๋อ
คุยไปคุยมารู้สึกมันๆก็นั่งคุยไปเรื่อยๆ
โอ้
อ๋อวันนี้เราจะไปดูป้ายใช่ไหม
เอาป้ายเสร็จแล้วเหรอป้า
นี่
แต่ลุงมีนัดนะลุงแต่ทนายมา
ป้าย
อืม
น้าต่ายสัมภาษณ์หน่อย
เดี๋ยวจะไปตามไปทีหลัง
อะไรคะ
อย่าเพิ่งสัมภาษณ์นะไต่กล้องเรายังไม่พร้อม
อ๋อ <laughs> ใครจะสัมภาษณ์ใครกันแน่
ยังไม่มีสักคลิปเลยป่ะ
นี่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 
วันนี้ป้ามีสักคลิปเลย
อัน นี้เมย์ว่าเป็นประโยชน์
อะไร
คือ ที่จะสัมภาษณ์นะต่าย
อ๋อ
อันไหนอะ
แบบว่าเหมือนกับว่าชาวบ้าน
วันๆนะไม่ทำอะไรลงวันละ5 คลิปแต่ว่านอนดึกมาก
คือชาวบ้านเขาจะได้เข้าใจด้วยว่าทำไม เหมือนกับ
อื
มีคนไม่อยากให้สัมภาษณ์อะเพราะอะไรอะไรอย่างเงี้ย
ม อืม
ไม่อยากให้สัมภาษณ์อะไรอะ
ที่น้าต่ายไม่ที่บอกว่าไม่ให้สัมภาษณ์สื่อ
นักข่าวมาเมื่อ
กับอ๋อนักข่าวนะเหรอกับสื่อ
กับน้าต่ายมีเหตุผล
ถามทีใครสัมภาษณ์ใครไปมา
มีน้าต่ายมีเหตุผลอะไรที่ไม่อยากให้สัมภาษณ์รู้สึกยังไงอะไรเงี้ยเมย์ว่า
เดี๋ยวนะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ถ้าคนในหมู่บ้านฟังเขาอาจจะรู้สึก
อ่ะ
ได้ไหมจ๊ะ
น้าต่าย
ได้ไหม
เดี๋ยวเดี๋ยว
เขาอาจจะรู้สึกเหมือนน้าต่ายอะแบบเออได้ความคิดอะไร
เอาหาเงินเข้ากระเป๋าเจ้าของในเฮาบัดนี้
อ่ะน้าต่ายมา
ที่นั่งเหยียดแข้งเหยียดขาบ่มี
ผมถือให้
เอามาขาไม่นะ ถ่ายตายกัน
โอ้ย
เออพี่วันได้
เอาไหมพี่มาไหม
อ่า
เอาให้หน่อยสิ
พี่วันเอาใกล้ๆเลย
ลงหลายๆคลิป
จะนั่งอยู่
โอเคนะครับผมก็อยู่กับช่องน้าต่ายแล้วก็
เอาแอนแอน
ช่องเมเดย์นะครับผมเมย์ถือกล้องนี้เดี๋ยวเป็นพิธีกรให้
แอน เอามาถ่ายแอน
น้าต่าย นะครับผมพอดีว่าเห็น
ถ่ายลงคลิปซ่องเจ้าของแอนลูกแม่
มี สำนักข่าว
โอ้
มาขอน้าต่ายสัมภาษณ์
ยบ่หอดพันเทียแล้วเนาะ
เมื่อวานใช่ไหมเมย์
ใช่
แล้วก็มีคลิปออกไปว่าน้าต่ายก็เลยบอกว่าเออไม่ให้สัมภาษณ์ดีกว่าเหตุการณ์เป็นยังไงน้าต่ายเล่าให้ฟังหน่อยได้ไหม
แล้วตั้งกล้อง
ก็ไม่
ใส่รหัสอย่างบ่ทันครับ
มีอะไรมากหรอก เพราะว่ามันเป็นข่าวเก่าแล้วก็เรา ไม่อยากให้สัมภาษณ์นะ
อืมอืม
เพราะว่าถ้าใครอยากรู้อะไรก็ให้เข้าไปดูที่ช่องของแต่ละคนได้
ครับ
ทำไมน้าต่ายถึงไม่อยากให้สัมภาษณ์อ่ะ ไม่อยากให้คนในทีวีเข้าใจมากขึ้นเหรอคะหรือว่ายังไง
เพราะว่า ณที่เขาถามเมื่อวานนี้ที่ไม่อยากให้สัมภาษณ์แต่ก่อนก็เคยให้สัมภาษณ์ไปแล้วมันไม่ตรงกับที่เราพูดไง
อืม
ก็เลยไม่อยากให้สัมภาษณ์
อืม
เราพูดอย่างนี้แล้วเขามาตัดเอาเฉพาะตรงช่วงที่เขาอยากจะได้อะก็เลยตัดปัญหาไปเลยคือไม่ให้สัมภาษณ์เลย
อืม
ถ้าตำรวจอยากรู้ข้อมูลอะไรเราก็ให้กับตำรวจก็พอแล้วเพราะว่านักข่าวไม่ได้
อืม
เออยังไงอะ ไม่ได้ตัดสินให้เราอะ
ก็คือ
นักข่าวไม่ใช่ผู้ตัดสิน
ผู้ตัดสิน
ใช่
อ่า
หรือแก้ปัญหาได้
ไม่ใช่ผู้รักษากฎหมายให้เราอะ
อ่า
คือเขาอยากได้เฉพาะคำที่เขาอยากได้จากเราเท่านั้น
อืม
แล้วกระแสมันโหมมาที่เรา ก่อนๆนั้นน่ะ
อืม
ไม่มีใครแก้ปัญหาอะไรให้เราได้เลยเราก็ควรจะไม่พูดดีกว่า
ฮะ
เลือกที่จะไม่พูดดีกว่า
เลือกที่จะไม่พูดดีกว่า มันดีด้วยสำหรับตัวเรา
มีนักข่าวมาหาน้าต่าย
ค่ะ
กี่สำนักคะเยอะไหมที่แบบขอมาสัมภาษณ์
เยอะ เยอะเยอะแต่เขาก็ไม่ใช่ว่าเรา ไม่ให้สัมภาษณ์แล้วอย่างนู้นอย่างนี้นะเขาก็ถ้าเราไม่ให้สัมภาษณ์เขาก็ไม่เอานะเขาก็คุยขอก่อน
อืม
อืม
แต่เราไม่สะดวกที่จะให้สัมภาษณ์เราก็ ไม่พูดอ่ะ
ส่วนมากนี่โทรมาหรือว่าเห็นในหมู่บ้านก็เลยชวน
เห็น เห็นในหมู่บ้านเห็นในหมู่บ้านเขาก็อยาก
อืม
ขอสัมภาษณ์แต่เราไม่ให้สัมภาษณ์ไง
อืม
เพราะว่าช่วงแรกๆอ่ะที่เราให้สัมภาษณ์ไปแล้วอ่ะมันไม่ตรงกันกับที่เราให้สัมภาษณ์ มันคนละอย่างอาจจะแบบ ตรงบ้างไม่ตรงบ้างแต่ความเสียหายมันเกิดขึ้นกับเราเยอะมาก
อืม แล้วน้าต่าย เคยไปเห็นคลิปที่แบบว่าเราพูดไปแล้วมันไม่ตรงแล้วกลายเป็นว่าทำให้เราเครียด มีไหม
มีเยอะมาก
อืม
เยอะมากจน ช่วงหนักๆอ่ะน้าเสริมไม่ให้จับโทรศัพท์เลย
ครับ
แบบจะเข้าไปอ่านคอมเมนต์แล้วจะอะไรยังไงพอเราได้เปิดช่องแล้วเขาได้รู้สิ่งที่เราพูดออกไปได้ถามได้คุยกันเขาก็ขอโทษหลายหลายหลายคนแล้วนะ
อืม ครับ
แบบเขาไม่รู้ว่ากิจวัตรแต่ละวันของเราน่ะเป็นยังไง
อืม
พอเขาได้เห็นเราจากช่องของเราอ่ะ
เขาเลยรู้ตัวตนของเรา
ใช่มันคนละอย่างกันเลย
อืม มี FC มาพูดคุยกับน้าต่ายบ่อยๆนี่น้าต่ายรู้สึกว่า ดีใจไหม
ก็ดีใจนะดีใจค่ะดีใจ มันเหมือนได้คุยกันได้ บางอย่างเพราะว่านักข่าวที่เขามาสัมภาษณ์เราอ่ะ เขาก็สัมภาษณ์ไม่ได้คุยตอบโต้กัน
ครับ
พอมีเปิดไลฟ์สดคุยกันได้แล้วก็คุยตอบโต้กันได้
อืม
เขาอยากรู้เราก็อยากบางทีเราก็อยากบอกเหมือนกันนะ
ครับ อ๋อมันมีข่าวดีด้วยวันนี้โอเคเรื่องสัมภาษณ์นักข่าว จบไปเนาะมันมีวันนี้เนี่ยพอดีเห็น ช่องของตาชาญจำนวนชั่วโมงครบแล้ว น้าต่ายเคยเห็นตาชาญแกทำคลิปแกมีเทคนิคอะไรไหมเวลาทำคลิปอะไรพวกเนี้ย
ส่วนมากพ่อจะไม่ค่อยมีเทคนิคอ่ะ
อืม
พ่อจะรีบอยากไลฟ์สดได้พ่ออยากคุย <laughs> พ่ออยากคุย
ครับ อยากคุย
อยากคุยกับ FC แต่เพราะว่าตอนสอนให้พ่อทำคลิปนะพ่อก็บอกเข้าไปอ่านในคอมเมนต์ที่เขาคอมเมนต์ใต้คลิปอ่ะ
อืม
แล้วขึ้นไปอ่านอ่านอ่านเหมือนวันนั้นถ่ายคลิปพ่อไว้อยู่
ครับ
ค่ะ
เหมือนแกได้คุยกับไลฟ์สดน่ะ เขาก็พิมพ์มาแกก็บอกครับสวัสดีครับ
อืม
เหมือนแกคุยเลยอ่ะแต่ทั้งที่เขาพิมพ์มา
อ่า
อ๋อ
เขาพิมพ์มา คอมเมนต์
แกมีความสุขเหมือนแกได้คุยกับเพื่อนบ้านอย่างนี้ใช่ไหม
ใช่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 เหมือนได้คุยกับ FC ไลฟ์สดแต่ทั้งที่เป็นคอมเมนต์
อืม เหมือนก็ทำให้แกได้มีอะไรทำมากขึ้นเนาะ
ใช่ใช่ ก็บอกให้แกไปกดรูปหัวใจนะกด หัวโป้งไอ้ชี้ขึ้นนะแบบนี้ให้กดตรงนี้กดตรงนี้นะพ่อ
อืม
แกก็ไปแล้วได้โทรศัพท์แล้วก็ขึ้นไปที่นอนของแกแล้ว
ฮะ
เวลาลงคลิปให้
อ๋อ
เหมือนแกได้คุยไลฟ์สดอ่ะ
ครับ
ก็ตื่นเต้นเนาะตาก็จะตื่นเต้นนะ
ใช่
ตอนนี้ครอบครัวตาชาญก็เป็นครอบครัว YouTube แล้วเนาะ
น่าจะใช่
ใช่
ใช่ไหมคะ
ครบ
เพราะว่าไปเมื่อวานนี้ไปนาก็ ไปถ่ายตาถ่ายยาย
อ๋อ
ของไอ้กล้องของตาชาญนะ
อืม
<laughs> ถ่ายลูกๆบ้างแต่ก่อนมีแต่ลูกๆถ่าย
อ๋อค่ะ
กล้องมันบ่ใส่กล้องใหญ่อยู่บ่
ตาได้ทีถ่ายขึ้นมั่งทีนี้
กล้อง
ตาได้ทีถ่ายคืนบ้าง
ป้าแตนเนี่ย
เดี๋ยว ต้องบอกตาอีกหลายๆเรื่องอ่ะเกี่ยวกับกฎข้อห้ามอ่ะ
เห็นไหม มันแตงป้าแตงอ่ะเนี่ย
ป้าแตนจะถามอะไรน้าต่ายไหม
ป้าถามมาแล้วตายไหม
ถามเถอะยังไม่ครบ
โอ้
แต่ของน้าตายน่าจะครบแล้วนะ
ยัง
หนึ่งนาที
หันมาเชียร์ว่าแล้วนั่งใกล้ก็เป็นอย่างนี้
เอา
เงียบ
ป้าแตนถามหน่อย
อ้าวเออ
อ่ะ
อ่า
โอเค
นี่เห็น
แล้ว
อุ้ย
กันทุกคน
ป้าคิดยังไง
เห็นกันทุกคนเลย
ป้าคิดยังไงที่ว่าน้าต่ายตัดสินใจไม่ให้สัมภาษณ์ดีกว่า
อ่า
ก็ถูกต้องถูกต้องนะครับ
อ่า อืมอ่าค่ะ
อืมถูกต้อง
ก็เหมือนน้าตายบอกนั่นแหละไม่ได้บอกว่าก็คือครั้งแรกเนี่ยคือช่วงแรกว่าครั้งแรกนะจริงมันหลายครั้งช่วงแรกที่เราให้สัมภาษณ์นักข่าวไปนี่เราก็รู้สึกแล้วว่านะคะตอนนี้เอาให้ครบทุกคนนะคะตอน
ค่ะ อ่า
ป้า
นี้นะคะ
น้าต่ายป้าแตนไปนั่งกับน้าต่ายไป
ดูมันอบอุ่นมากเลย
ป้าแตน
อบอุ่นมันนั่ง
ป้าแตนไปนั่งกับน้าต่ายไป
อ่ะ
เป็น
ดูอย่างนี้ดูดีกว่าเนี่ย
มันจะเห็นเบื้องหลังเกินไปไหม
ดูดีกว่าเนี่ย
ได้อยู่บ่ เออ
ตอนนี้ป้าแตนให้ดูเบื้องหลังแล้วนะ
ป้าแตนไปนั่งนั่ง
หายังงัดโอ้
ป้าก็ว่าแล้วมาปิดท้าย
นะคะป้าแตนเข้ามาแล้วนะ
อ่าป้าคิด
อ่า
ได้ไหม
อ่ะเมย์ถามป้าคิดยังไงที่น้าต่ายตัดสินใจว่าจะไม่ให้สัมภาษณ์แล้วเพราะว่าเคยให้สัมภาษณ์มาก่อน
อ่า
1 ปีที่ผ่านมา
โอ้ยถ่ายกับถ่ายข้างๆคนหอดพันมันนี่ล่ะ
ฮะ เอาจริงๆเนี่ย1 ปีที่ผ่านมาเราเจออะไรมามากนักข่าวสัมภาษณ์ก็มากเจ้าหน้าที่สอบปากคำก็เยอะ
อืม อืม
มันทำให้เรา สัมผัสได้ด้วยตัวเองได้หลายอย่าง
อืม
ซึ่งถ้าจะพูดเรื่องว่าการให้สัมภาษณ์เนี่ย มันจะชัดเลยเราก็บอกว่า คือเราเห็นแล้วว่ามันเกิดผลเสียอะไรกับเรามาก มันเกิดผลเสียอะไรที่หนึ่งก็สองมือสองขาตอนนี้นะคะ มันมีผลเสียผลกระทบกับเรา มันก็เหมือนเนื้อตายบอกนั่นแหละหนึ่งก็คือ เราจะพูดแบบนี้ แต่พอไปตรงนู้นเนี่ยมันจะเป็นอีกแบบหนึ่ง
อ่าฮะ อืม
ซึ่ง ถ้าจะพูดก็คือคนดูเขาเยอะ
ค่ะ
หลายๆล้านอะไรอย่างเงี้ย
ใช่
ของเราแค่หลักหมื่นหลักแสน
อือฮึ
มันก็ความเสียหายกับเราเนี่ยถ้าออกว่าออกมาตามออกตรงๆหน่อยก็จะโอเคหน่อย เราก็ไม่ว่า แต่ถ้ามันห่างกันลิบเลยอะไรเงี้ย จากเรื่องความเป็นจริงเนี่ย ผลเสียมันที่มันเกิดกับเรา มันก็เยอะ เราก็เลยคิดว่าตัดปัญหาเหมือนตายพูดนั่นแหละ ไม่ให้เลยดีกว่า อะไรจะเกิดมันก็เกิด
ถ้าเขาอยากรู้จริงๆให้เข้าไปดูที่
ช่องลุงพลป้าแตนแฟมิลี่ค่ะ
ช่องน้าต่ายกกอก
ช่องมนโอมค่ะ
อ่า โอเค
ช่อง
ช่องไหนอีก
ไหนอีก
เบ้นทุกช่อง
ช่องเบนซ์กกอก
ชื่อแทนกูกอก
พี่แทนกกอก แอนกกอก
ช่อง
เอ็นเอ็นกกอกค่ะ
แอนกกอกที่มาใหม่
แล้วก็
แล้วก็ประชาบ้านก
โอเค
เหลือแต่เอ็น
กอก
โอเค
ไล่ให้ครบทุกช่องไหม จะได้ครบ
จะครบไหมวันเนี้ยทั้งหมดทุกช่อง
เนี่ยก็จริงๆก็เป็นอย่างนั้นแหละพี่หนิงก็คือว่า
ค่ะ
เรารู้สึกว่าเราสิทธิของเรามันถูก เอาไปทำปุยปุยยำเยอะ
ค่ะ
ในความรู้สึกของป้านะ เพราะฉะนั้นมันน่าจะเป็นสิทธิของเราที่เราแบบไม่ให้เขาถ่ายหรือไม่สัมภาษณ์ก็ได้อะมันเป็นสิทธิ์
ปกป้องตัวเองนะ
เพราะว่าจริงๆเราหน้าหมดแล้ว
ก็คือ
<laughs> เราถึงมาปกป้องตัวเองคือว่าเขาเรียกว่าวัวหายค่อยล้อมคอก
ก็คือ
เราเล่าหมด
ในมุมมองของผมเนาะ
ไม่ออกมา
<laughs> เออ
คือจริงๆเขาก็ได้ข้อมูลไปเยอะแล้วแต่ท้ายที่สุดมันก็ดูเหมือนกับว่ามันก็ไม่ได้ทำอะไรให้ดีขึ้นเท่าที่ควรเพียงแต่ว่า
อืม ใช่มันไม่
เพราะท้ายที่สุดก็อยู่ที่ ผู้ที่มีอำนาจเขาจะเป็นคนตัดสิน
ใช่ ใช่
บางทีถ้าเราพูดไปเนี่ยมันเหมือนกับว่ามันกลายเป็นว่าจะมีคนมาคิดเรื่องเนี้ยมันเยอะมากแล้วมันกลายเป็นหลายๆฝ่าย
เหมือนกับ
มันเกิดความวุ่นวายเกิดขึ้น
ความเดิมมันซ้ำเข้ามาเลย
ครับมันจะ
อืม
บางคนเข้าใจบ้างไม่เข้าใจบ้างอะไรเงี้ยมันทำให้มันเกิดความวุ่นวาย
ใช่
ฉะนั้นการที่เรารอรออย่างเดียวเนี่ยผมว่ามันเป็นทางเลือกที่ดีที่สุดก็คือรอให้ผู้ที่เขามีอำนาจในการตัดสินน่ะเป็นคนพูดท้ายที่สุดแล้วกันดีกว่าเนาะขอบคุณนะครับสำหรับคลิปนี้ครับผม
ขอบคุณนะคะสำหรับ
จ้า
ครับ
คลิปนี้นะคะทั้งสองท่านเลยนะคะป้าแตนแล้วก็
จ้า
น้าต่ายนะคะ